สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal พี่น้องพ่อใหญ่กานต์มาเบิ่งข้าวนาโคกหม่องเฮ็ดมันนี่พี่น้องหลังจากที่เอามันออกเนาะครับเนาะ อู้น้ำหลายพี่น้องโอ้น้ำหลายคือเก่าฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตก เกือบเบิดคืนนะฮะแต่ว่าตกโคกนี่น่าจะแห้งอยู่พี่น้อง แต่ว่าแถวบ้านน่ะตกปล่อยๆแต่ว่าตกฮอดเช้าพี่เลย เบิ่งเด้อล่ะน้ำโอ้เข้าแบบงามเลยพี่น้อง นี่หลังจากที่เขาเอามันให้นาออกพี่น้อง ก็มาหว่านข้าวต่อ ปีนี้หว่านได้การหว่านทุกจังหวะพอดีคักพี่น้องเอ้ย ข้าวเกิดงามงาม แล้วพอข้าวใหญ่มาน้ำน้ำมีมานี่น้ำตันน้ำไว้ได้ น้ำเต็มไฮ่นาหมอกกอกเบิ่งติล่ะโอ้ แบบงามเลยพี่น้องเอ้ยข้าว สองไฮ่นี่ ไปทางใต้พุ่นก็งามพี่น้องสองไฮ่นี่น้ำเต็มแล้วทางใต้บ่ต้องนับเลยน้ำหลาย ปีนี้พอดีเลยเข้านาโคกนี่บ่ได้ซ้ำเลยพี่น้อง จะได้ซ้ำก็ได้ซ้ำบ่หลายดอก ได้ซ้ำก็ได้ซ้ำน้อยๆมองเป็นเดินน้อยๆเออแต่ว่าได้การอยู่พี่น้องเอ้ย อืมได้การอยู่ โอ้น้ำไหลตัวนี้ น้ำไหลลงนี่ฮะ เดี๋ยวจะต้องตันน้ำนี่ไว้สักก่อนเนาะ เออเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ตันน้ำสักก่อน นี่หลังจากที่อัดน้ำแล้วพ่อใหญ่กานต์ลงไปซ้ำ เอ่อทางกลางมองมันเป็นเวิ้งนี้หน่อยหนึ่งพี่น้อง ซ้ำเรียบร้อยแล้ว แต่ไปตัดหางกาสั่นไปจักหน่อย <laughs> เอฟ ซี ท่านใด ยังซ้ำเข้าบ่ทันแล้วยังเฮ็ดนาบ่ทันแล้วก็คอมเมนต์มาเว้ากันเด้อพี่น้อง ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็บ่ทันแล้วคือกัน นาปากทางยังบ่ทันได้ซ้ำอยู่ ซ้ำไปหน่อยหนึงก็ยังบ่ทันแล้ว อ่าก็เลยพ่อใหญ่กานต์ค่าเฮ็ดเวียกนำเนาะเฮ็ดเวียกก่อสร้างนำ ก็มื้อนี้ว่างเว้นก็เลยมาเบิ่งมื้อนี้ โอ้ แต่ปีนี้ดีอย่างหนึ่งนาโคกบ่มันบ่ได้ซ้ำพี่น้อง มันบ่ได้ซ้ำปีปีกายนี่อู้ยมีแต่หม่องหม่องไหนก็หม่องเป็นตาซ้ำแม่นเบิด อันนี้เฮ็ดหยังฮะเนี่ย เฮ็ดหยังฮะ มาเช้าพ่อใหญ่กานต์ได้เฮ็ด อีหยังก็เฮ็ดตีนแหด อันนี้เฮ็ดหยังบ่ฮู้เฮ็ดขี้งัวขี้ควายเหรอ <laughs> เฮ็ดฝนมันตก หลายพี่น้องฝนมันตก หลายมื้อติดกัน ฝนตกหลายมื้อติดกันแล้วก็เฮ็ดมันเฮ็ดให้เฮ็ดออกเนาะครับ เฮ็ดมันออกหลาย เออเฮ็ดมันออกหลาย นี่แหละโอ้ยน้ำหลายพี่น้องเอ้ย ไปการทั้งพี่นี่สมควรในเป่งน้ำออกแล้วแต่ว่า ทางพุ่นมันโน่นหน่อยนึงนะไปการเลยตันน้ำไว้อีกจักหน่อย ตันน้ำไว้หลายก็บ่ดีเข้านั่นใหญ่ อันนี้ก็ซ้ำแล้วมองน้ำหัวตะกี้มาเบิ่งว่ามันมันหัวอีกอยู่บ่หลังจากที่เฮาตันแล้ว เอออัดแล้ว หัวก็บ่หลายหาก็บ่เห็นพี่น้อง มองหัวนี่หาก็บ่เห็น มันเป็นดินทรายอาจจะซึมมาก็ได้เนาะครับเนาะ อาจจะซึมจะหยังก็ได้ นี่นะพี่น้อง ตอนนี้เกษตรกรชาวนาเฮาก็ลงมือสามเขาสามเขาแล้วก็หว่านปุ๋ยพี่น้อง หว่านปุ๋ยไผพ่นยาก็พ่นไผที่จะไปตัดปลายเขาก็ตัดแล้วล่ะตัดต้นเขาเนาะครับนะเริ่มทยอยตัดกันแล้วล่ะ อ่าเครื่องตัดหญ้าก็จะดังอื้ออาอากันบัดนี้เต็มทุ่งแล้วบัดนี้ อ่าแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์คือกันพี่น้อง ก็ กำลัง ตัดปลายเข้ากันใส่ปุ๋ยแล้วก็ตัดปลายเข้าไปนำ โอ้งามพี่น้องงามปีนี้งามเนาะครับเนาะ เอาคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ